ปวดแก้มก้น ปวดลงขา คุณวัตรแนะนำทำสามขั้นตอนง่ายๆ ทำยังไง ไปดูกันเลย นั่งนาน ยืนนาน ชอบนั่งไขว่ห้างนานๆ ทำงานต้องยกของหนัก ทำให้เกิดอาการนี้ได้ สาเหตุของอาการนี้เกิดจากอะไร ดูจากในภาพเลยครับ เกิดจากการอักเสบหดเกร็งของกล้ามเนื้อบริเวณสะโพกก้น ทำให้เกิดอาการปวดลงตามพื้นที่สีแดง หากการอักเสบหดเกร็งของกล้ามเนื้อไปกดทับเส้นประสาทด้วย ก็จะทำให้มีอาการชาร้าวลงตามขาครับ คุณวัตรแนะนำทำสามขั้นตอน เรามาเริ่มขั้นตอนที่หนึ่งกันเลยนะครับ ในขั้นตอนนี้จะมีอยู่ด้วยกันสองท่านะครับ ท่าที่หนึ่งเป็นท่านั่ง ท่าที่สองเป็นท่ายืน ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะครับ ว่าสะดวกจะเลือกทำท่าไหน เพราะเป็นการกดเข้าไปณจุดเดียวกันทั้งสองท่าเลย ท่านั่ง เดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยนะครับ เพราะว่าในจุดนี้ถ้าเราขยับท่าไม่ถูก เราจะไม่มีน้ำหนักในการที่จะกดเข้าไปที่จุด สำหรับจุดที่จะใช้ในการกดนวด ตามภาพนี้ก็คือจุดที่เป็นจุดกดเจ็บที่เป็นสาเหตุของอาการปวดสะโพกก้น ก็คือจุดที่เป็นจุดกากบาทสีดำนะครับ จะเป็นจุดที่เราใช้ในการกดเพื่อแก้อาการ การอักเสบของกล้ามเนื้อที่มีภาวะหดเกร็งทำให้เกิดอาการตามพื้นที่สีแดง วิธีการก็คือนะครับ เราจะดึงขานะครับ ข้างที่ไม่เจ็บเนี่ยงอเข้ามา แล้วเอาข้างที่เจ็บเนี่ย วางพาดหัวเข่าทับหัวเข่ากันแบบนี้นะครับ ผ่อนลงนะครับ ขายังไม่ต้องเกร็งปล่อยสบายๆนะครับ จากนั้นถ้าเราดูตามในภาพ เราจะเห็นตำแหน่งจุดที่เป็นจุดกากบาทสีดำนะครับ ก็คืออยู่ณบริเวณนี้นะครับ การคลำเข้าไปที่จุดนี้ก็คือเราคลำดูที่หัวกระดูกสะโพก คลำดูเราจะเจอหัวกระดูกสะโพกอยู่ตรงนี้ ตำแหน่งจุดในการกดตามจุดกากบาทสีดำก็จะเป็นจุดที่อยู่ใต้ลงมา ถ้าเพื่อนๆลองกดเข้าไปเนี่ยสำหรับผู้ที่มีอาการเนี่ยจะรู้สึกเจ็บขึ้นมาสะท้อนขึ้นมาให้เรารู้สึกได้เลย เดี๋ยวเราจะกดเข้าไปที่จุดนี้นะครับ โดยส่งน้ำหนักเข้าไป มือข้างนี้เราวางค้ำกับพื้นไว้นะครับ เพื่อที่เวลาเรากดเนี่ยเราก็สามารถที่จะลงน้ำหนักได้ดียิ่งขึ้นนะครับสำหรับท่านั่ง การกดเนี่ยเราลองคลำดูก่อนก็ได้นะครับ ว่าจุดไหนเนี่ยเป็นจุดที่สะท้อน สะท้อน ความเจ็บปวดขึ้นมาได้ดีที่สุด ได้มากที่สุดนะครับเราก็จะกดเข้าไปที่จุดนั้นเลย อ่าโอเคนะครับ การกดเราจะกดเข้าไป ห้าถึงสิบ วินาทีแล้วคลายจังหวะการกดก็คือหายใจเข้า กดเข้าไปส่งน้ำหนักเข้าไปนะครับ ห้าถึงสิบ วินาที แล้วผ่อนออก พร้อมกับหายใจออกผ่อนหายใจออก นะครับ อาจจะปรับน้ำหนักของการ การวางเท้าแขนนะครับ นะครับ อ่า ถ้าเป็นมุมที่ เอียงลาดลงไปหน่อยเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยส่งส่งแรงกด เข้าไปที่บริเวณที่ปวดเนี่ยได้มากขึ้น อ่ารออีกครั้งนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าผ่อน หนึ่งสองสามสี่ห้า ผ่อนออก อันนี้คือท่าที่หนึ่ง ก็คือท่านั่ง เดี๋ยวเราไปดูต่อในท่าที่สองครับ ท่าที่สอง ถ้าเพื่อนๆถนัดในการนวดท่ายืนมากกว่า แต่ต้องมีอุปกรณ์ช่วยหน่อยนะครับเราต้องมีไม้เคียวกดนวดช่วยครับ เพราะท่ายืนเราจะลงน้ำหนักได้ไม่เต็มที่แต่ถ้าเรามีไม้เคียวกดนวด จะเน้นได้ตรงจุดแล้วก็ได้น้ำหนักดีกว่าครับ วิธีการ เช่นเดียวกันครับ เมื่อเจอตำแหน่งแล้ว นะครับเมื่อเจอตำแหน่งของ ช่วงกระดูกสะโพกตรงนี้แล้ว เราก็นำไม้เคียวเนี่ยนะครับลากตามแนวขวางนะครับลงมาอยู่ด้านหลังหัวกระดูกสะโพก นะครับเมื่อเจอแล้วเราก็ใช้สองมือ ดึงน้ำหนักไปกดที่หัวกดเข้าไปที่ตำแหน่งกดเหมือนท่านั่งเลยครับ จังหวะกดก็หายใจเข้า ผ่อนออกหายใจออก กดหายใจเข้า ผ่อนออกหายใจออก ทำให้ครบสิบครั้งครับแนะนำควรมีไม้เคียวนวด ติดประจำบ้านไว้นะครับเวลาที่คุณวัดมาแนะนำการนวดมีหลายจุดที่บางครั้งเราอาจจะเข้าไม่ถึงกดไม่ได้เช่นสะบักหลัง นะครับ เราก็จะได้มีเครื่องมือชิ้นนี้เป็นอุปกรณ์ช่วยทำให้เราสามารถที่จะ นวดดูแลตัวเองได้ในทุกจุดครับต่อไปเป็นขั้นตอนที่สองนะครับในขั้นตอนที่สองเนี่ยเราก็จะใช้น้ำมันนวดนวดบริเวณจุดที่เราเพิ่งกดไป ไม่ว่าคุณเพื่อนๆจะเป็นท่านั่งหรือท่ายืนนะครับหลังจากกดนวดเสร็จแล้วปั๊บเราก็จะใช้น้ำมันนวดนวดบริเวณที่เรากดไป นะครับคุณวัดชอบจะใช้ที่น้ำมันนวดอันนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวคุณวัด นะกดอย่างนี้นะครับ ช่วงจังหวะที่เรากดนวดเนี่ยเราก็จะใช้ส้นมือนะครับคลึงไปด้วยนะครับนวดน้ำมันไปแล้วก็คลึงไป คุณวัดก็จะชอบใช้น้ำมันนวดอันนี้เพราะว่ารู้สึกว่ากลิ่นจะหอมไม่ร้อนแรงจนเกินไป กำลังดีแล้วก็สมุนไพรเข้มข้นดีช่วยทำให้เลือดลม ไหลเวียนดีโดยเฉพาะในบริเวณที่ปวด การที่เลือดลมไหลเวียนดีนะครับก็จะช่วยในการนำพาสารอาหารนำพาออกซิเจนเข้าไปอีกทั้งสมุนไพรที่มีอยู่ในน้ำมันนวดนี้ก็ยังมีสรรพคุณช่วยในการลดการอักเสบบรรเทาการอักเสบได้ด้วยเราจะนวดน้ำมัน ประมาณ สามถึงห้า นาทีนะครับถ้าน้ำมันแห้งเราก็เติมได้นะครับเติมแล้วก็ นวดต่อได้จนกระทั่งครบดีแล้วตามระยะเวลาครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีน้ำมันหรือว่ามีน้ำมันนวดใช้อยู่แล้วแต่ว่ายังไม่พอใจในผลลัพธ์คุณวัดก็แนะนำน้ำมันนวดนี้นะครับคุณวัดใช้ตลอดไม่ว่าจะเป็นนวดข้อบานวดหัวเข่านวดขานวดข้อศอกใช้ได้หมดเลยนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจก็สามารถที่จะเลือกซื้อได้ที่ปุ่มเลือกซื้อหรือ คลิกในโพสต์ก็มีลิงก์ช็อปที่คุณวัดสั่งมาใช้งานอยู่ในขั้นตอนที่สามขั้นตอนสุดท้ายนี้นะครับเราจะใช้วิธีการบริหารยืดเหยียดกล้ามเนื้อเพื่อช่วยให้กล้ามเนื้อคลายตัวจากภาวะการหดเกร็ง ได้ดียิ่งขึ้นสำหรับท่านั่ง ท่าแรกสำหรับยืดเหยียดเนี่ย คุณวัดแนะนำอยู่สองท่าด้วยกัน ท่าแรก เราจะนั่งเหมือนตอนที่เรานั่งนวดก็คือไขว้ขาในลักษณะแบบนี้นำขาข้างที่เจ็บนะครับวางทับบน ขาอีกข้างหนึ่งขาอีกข้างหนึ่งก็คือดึงงอเข้ามาแบบนี้นะครับแล้วใช้ กระดกจับปลายเท้าจับ แบบนี้ดึงเหยียดไว้ลักษณะนี้ค้างไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ วินาที แล้วก็ปล่อยผ่อนลง ทำแบบนี้ประมาณ ห้าถึงสิบ ครั้งครับต่อไปเป็นท่าที่สอง ท่าที่สองเราจะใช้วิธีทำขาเลขสี่นะครับวิธีการทำขาเลขสี่คือ นำขาข้างที่ปวดนะครับ วางพาดบนหัวเข่า แล้วดึงงอเข้ามา จับด้านใต้แบบนี้นะครับ ดึงงอเข้ามา ดึงเข้ามาหาตัวค้างไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ วินาทีแล้วก็คลาย ผ่อนลง อ่าดูในมุมนี้นะครับ นะดึงเข้าหาตัวครับ ค้างไว้ ห้าถึงสิบ วินาที แล้วก็ผ่อนลง ทำแบบนี้ ห้าถึงสิบ ครั้งครับในขั้นตอน ในท่าที่สองของขั้นตอนที่สามเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนทำตามสามขั้นตอนที่คุณวัดแนะนำในการนวดแล้วก็เชื่อว่าอาการเจ็บก้น สะโพก นั่งลำบากนั่งแล้วเจ็บยืนก็เจ็บน่าจะสบายกายขึ้นนะครับถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่คุณวัตรจะนำมาแนะนำการนวดให้กับเพื่อนๆในครั้งต่อๆไปและหากเพื่อนๆ มีอาการอย่างไรอยากให้คุณวัตรช่วยแนะนำหาวิธีมาแนะนำในการนวดก็สามารถคอมเมนต์ส่งข้อความมาได้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมคลิปนี้คุณวัตรขอลาไปก่อนสวัสดีครับ